เอาละฮะวันนี้เราจะมาเล่น Free Fire กับคนดูนะฮะซึ่งเขาขอมาเยอะมากเขาก็อยากเล่นกับผมนะฮะผมก็ให้โอกาสไม่ใช่ผมก็ได้โอกาสมีเวลามาเล่นกับเขานะฮะโอเคจะเป็นยังไงก็ไปดูคลิปกันเลยครับแพ้หรือชนะไม่สนครับขอได้คลิปเล่นกับคนดูก็พอนะสุดยอดไปเลยว้าว เดี๋ยวผมจะเชิญน้องเขาเข้ามานะครับ โอเคเชิญมาปุ๊บ เข้ามาเลยครับ โอเคงั้นไปกันเลย วิ่งวิ่งวิ่งไปหาคนนะวิ่งวิ่งไป เฮ้ยคนมันอยู่ไหนหมดวะเอายิงยิงทำไม วิ่งไป แล้วจะวิ่งวนทำไมเนี่ยโอ้ วิ่งไปหาน้องน้องเขาอยู่ในห้องน้ำแล้วก็วิ่งตามน้องไปนะฮะ โอเคแล้วไงต่อสรุปว่าเฮ้ยเพื่อนจะเจอคนฮะ ยังไงเฮ้ยมีผู้หญิงเสื้อส้มขึ้นมายิงยิงลากหัวไปไม่โดนหัวกลางโล่กลางโล่ทำไม เฮ้ยมันมีสองคนชิบหายแล้วผมแตกแน่เลยเอายิงทำไมเราไปเอา ดาวเฉยเอาสุดยอดไปเลยว้าว เอาตาย RIP ครับ นี่เกมนี้ฟาร์มาร์ท ไม่มีทางแพ้แน่นอนและผมก็จะไม่ดาวด้วย นี่ผมจะแบกทีมเองเชื่อผม เฮ้ยน้องเขาเต้นด้วยวะเดี๋ยวนะเดี๋ยว กดท่าเต้นสิจะนั่งทำไมล่ะกดเต้น เต้นจนได้โอ้ เอาไป เอายิงทำไมแล้ว เอาวิ่งไป ตอนนี้ผมจะอ้อมผมจะไม่ไปตรงๆผมจะอ้อมเอา แม่กระโดดลงมาไม่เจ็บด้วย ไหนไหนวิ่งไป โอ้ โอ้ เฮ้ยเฮ้ยกลางโล่ฟาร์มาสยิงกดรัวๆสวยแตก เอายิงอะไรซ้ำศพดิซ้ำศพ สวย เอ้ยหิวของแป๊บ โอเควิ่งไปนะวิ่งไป วิ่งไปเฮ้ยชามะนาวเพื่อนนายยิงใคร เฮ้ยกระโดดชักปืนอย่างเท่เอาไม่มีเอาเจอน้องเขาอีกแล้ว ไงวิ่งลงบันไดไปไม่เจอนี่หว่าเฮ้ยเจอแล้ว เพื่อนมันอยู่ตรงนี้เพื่อนเร็วๆเอาวิ่งไปโอ้ตายตายผมนี่แหละตายเฮ้ยมาชุบหน่อยใครก็ได้มาชุบหน่อยเร็วๆใครก็ได้มาชุบหน่อยครับ พี่ครับนะครับใครก็ได้มาชุบหน่อยครับโอ้ดีมากครับ เฮ้ยเพื่อนยังไงยังไงจังหวะนี้โอ้ยเออสวยดีมากน้อง ซ้ำศพแม่งยิงกูเหรอฮะไอสัตว์ฮะ นี่แย่โอเค1-1แล้วฮะ โอเคครั้งนี้ผมจะตั้งใจเล่นแล้วผมจะไม่ดาวแล้วเชื่อผมผมทำได้ เดี๋ยวซื้อหมวกซื้อเกราะแบบ โอเคผมจะมีฟาร์มาสกับปืน อะไรวะจำชื่อไม่ได้โอ้ช่างแม่งไปดีกว่า โอเค โอเคตอนนี้เราก็ตัดไปที่ฐานศัตรูเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเราก็เจอศัตรูที่เพื่อนยิงดาวนะฮะเราก็ซ้ำให้เขานะฮะเพราะเรามีน้ำใจนะฮะเราเป็นคนดีนะเฮ้ยศัตรูตั้งไอ้วอโอเคสวยเฮ้ยยิงยิงยิงดิลากหัว ดาวไปดิซ้ำแม่งเหี้ย เก็บของเหมือนเดิมเฮ้ยอะไรวะอะไรวะ จะยิงพี่เหรอน้องไม่ได้แดกนี่เห็นไหมผมบอกแล้วผมจะไม่ดาว โอเคนะฮะ ตอนนี้เกมก็อยู่ที่ 2-1 แล้วนะ แล้วก็ทำการซื้อเกราะ 3 นะฮะ ไอวอล 3 ลูกนะฮะ ระเบิดคนอีก 1 ลูก แล้วก็เห็ดสองชิ้นนะฮะ เออ ใช่ สองชิ้น แล้วก็ที่อัพเกราะนะฮะ แล้วก็หมวก 2 นะฮะ เดี๋ยวซื้อตั้งนานแล้วทำไมเพิ่งมาพากย์เนี่ย โอเค เต้นกับน้องไปนะฮะ เต้นไป นะ วิ่งไปเลยนะ ไม่ต้องสนใจ วิ่งไปเลย เฮ้ย สนใจสิ ต้องสนใจน้องสิ เออ แม่ เขาอุตส่าห์จะเล่นกับเรา เราก็ต้องสนใจเขาสิใช่ไหม เออ ถ้าใครว่าใช่กดไลค์เลย โอเค วิ่งไปฮะ วิ่งไป กระโดด กระโดดเป็นลิงเลยนะไอ้สัตว์ เฮ้ย ขอโทษด้วยคำหยาบครับผม ขอโทษครับ เฮ้ย เราเจอศัตรูอีกหนึ่งคนฮะ ยังไง เรายังไง เรายืนดักตรงนี้ ไม่ดีกว่า เราจะไปทางนั้น เราก็เจอ เจออะไรไหม ไม่เจอ เฮ้ย เจอหนึ่งคนฮะ ตั้งไอวอลกันไว้นะฮะ ระวังไว้ก่อน ปลอดภัยไว้ก่อนดีที่สุด แล้วเราก็ยิงไอวอลนะ เพื่ออะไรนะ เอา เจอแล้วหนึ่งคน ดาวไปหนึ่งฮะ กางโล่ กางโล่ทำไมกางโล่ เอา นี่เลย เอา ดาวหนึ่งฮะ สุดยอดไปเลย ซ้ำศพไปฮะ สวย เอา เพื่อนมาฮะ เอา ชิบหายแล้วฮะ เอา เอ้ย ใครก็ได้มาช่วยผมหน่อยครับ ใครก็ได้ครับ โอ้ เออ อย่างน้อยก็ชนะครับผม สุดยอดไปเลย โอเค ตอนนี้นะฮะ เราก็มาแค่ 3 ต่อ 1 แล้วฮะ ก็ซื้อเกราะ 3 แล้วก็ลูกซองควงนะฮะ โอเค แล้วอะไรต่อ ไม่ซื้อเห็ดนะฮะ เปลือง เอ้ย จะเปลืองทำไมวะ เดี๋ยวเกมมันก็จบเลย อ๋อ เดี๋ยวน้องเอาไอวอลมาให้ อุ้ย น้องเป็นคนดีมากเลยฮะ ขอให้อนาคตน้องเป็นผู้นำที่ดี และมีคนนับถือน้อง และนี่คือคำกล่าวจาก Diamond X2 โอเค เลิกพูดได้ละ เลิกไร้สาระแล้ว ไปสู้ต่อ เอ้ย ไม่ใช่ไปสู้ดิ ไปเล่นต่อแล้วจะได้ชนะ เออ เราจะได้จบคลิปนี้สักที ผมจะได้ เฮ้ย ผมก็จะดักรอศัตรูอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็รอครับ ทำไมมันยังไม่มาวะ เฮ้ย ผมรอตั้งนานแล้วนะ เฮ้ย เมื่อไหร่จะมาวะ เดี๋ยว เฮ้ย มาแล้วคนหนึ่งฮะ เฮ้ย มีอาการกระตุกก็ขออภัยด้วยนะฮะ เฮ้ย ระเบิด ขว้างไป ยังไง ตายไหม โดนไหม damage เท่าไหร่ โอ้ damage 45 ฮะ ถือว่าเยอะอยู่นะฮะ <coughs> โอเค วิ่งชาร์จ แล้วเขาจะอยู่หรือเปล่า เอา ชิบหายละ ไอ้วอ ยังไง จังหวะนี้ เฮ้ย เฮ้ย แล้วเขาไปไหนแล้ว ผมก็ไปที่บ้านก่อนดีกว่า โอเค มาหลบตรงห้องน้ำ แล้วไงต่อ เอ้า ทีมผมเหลือผมแค่สอง เหลือผมแค่สองคนนี่ว่า ผมกับเพื่อนอีกคนหนึ่ง ส่วนน้องตายแล้ว แม่เสียใจด้วยนะน้อง ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่จะคว้าชัยชนะมาให้เอง เฮ้ย อะ แม่งเอ้ย ไม่เป็นไรถือว่าเมื่อกี้อ่อนในพวกศัตรูมานะฮะ แต่ยังไงฮะ ปรับปุ่ม ไม่ปรับนะฮะ ปรับปุ่ม 100เนี่ยโคตรลื่นยังไง น้องเอาไอ้วอลมาให้อีกแล้ว น้องเป็นคนดีโคตรๆนะฮะ โอเค แล้วเราก็จะตัดไปตอนที่เจอศัตรูเลยนะวันนี้เราก็เจอศัตรูแล้วนะก็จิบปืนขึ้นมาแล้วก็ยิงนะฮะ ไม่ต้องสอด scope นะฮะ เพราะว่ายิงแบบสอด scope มันไม่โดนฮะ โอเค เอามันตั้ง ice wall มันชุบเพื่อนนะ เราก็พยายามจะเจาะ ice wall ชิบหายแล้ว มันมีลูกซองครับผม มา3-3แล้ว ตานี้ผมจะเอาจริงแล้ว ผมจะไม่อ่อนทั้งสิ้นนะ ผมจะตัดไปเลยนะวิ่งถือ ice wall จะวิ่งไปไหนนะ วิ่งตันไปนะ เอาน้องดาวชิบหายแล้ว น้องดาวไปชุบน้องไปชุบน้องเร็วเร็วอยู่ไหนต่อยทำไมไปชุบน้องนั่งชุบดิ เออ ชุบในวอเออ สวย ปั๊มยาให้ตัวเองด้วย เออ น้องครับปั๊มยาครับ โอเค มันเจาะไอ้วอแต่ช่างแม่งนะมันข้างบน เราอยู่ข้างล่าง เราก็จะไปดักที่ใต้ล่างบันไดนะฮะไงรอฮะ ถ้าทนไม่ได้ก็ข้ามเลยนะฮะ น้องยังไง ดักเหมือนกันฮะ มันขว้างระเบิดขึ้นมาไม่โดนนะผมยังไงจังหวะนี้มันขว้างมาอีกลูกไม่โดนนะผม รอครับผม น้องอยู่เฉยๆนะครับ ยังไงผมจะไปดูที่หน้าต่างนะว่าจะมีใครไหม ไม่มีนะฮะ น้องขึ้นไปข้างบนนะครับ ผมก็จะไปดักที่บันไดเหมือนเดิมนะฮะมันขว้างระเบิดขึ้นมาไม่โดนนะฮะมันขว้างระเบิดขึ้นมาข้างบนไม่โดนนะผม มันมีคนมายิงสวย ดาวหัวแตกไป สวยตอนนี้ก็เหลือ2-2แล้วฮะ ผมว่าลงแล้ววงก็เริ่มมาแล้วผมจะไปดูกันนะนั่นมันมีอีกคนหนึ่งฮะเรายิงไม่ได้ฮะมันติดฮะ โอเค เราก็จะอะไรนะแล้วผมจะออกไปข้างนอกนะเฮ้ย มีอีกตัวหนึ่งชิบหายแล้ว เฮ้ย ช่วยด้วยน้อง น้อง น้องอยู่ไหน ช่วยด้วย ช่วยด้วยมันมาแล้ว เอาอีก ไม่ทันแล้วครับลาก่อน เสียชีวิตตาย แล้วมาดูดาวของแรงเรานะฮะว่ามันจะลด สุดยอดไปเลยนะ เราแพ้นะ